ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้พูดถึงเรื่องการปรงชีวิต ที่เรามองคนอื่นแล้วมาปรงชีวิตเรา คำว่าปรงนั้นแปลว่าปรงให้ตก ไม่ใช่ปรงปิด คือการฆ่าคนอื่นหรือฆ่าตัวตาย อันเป็นอัตวินิบาตกรรม ชีวิตต้องคิด ทุกวัน ว่าเกิดมาแล้วไม่รู้จะอายุยืนยาวเท่าไหร่ ความป่วยไข้จะเป็นโรคอะไร การเวลาตาย จะตายเมื่อไหร่ เทหานิเขปนะสถานที่ตายไม่รู้เลย ในเดือนที่แล้วมาเห็นไหมฮะ ประเทศหนึ่งก็รถไฟ ตกรางอย่างแรงคนตายไป เกือบร้อยหรือเป็นร้อย นี่คือสถานที่ตาย แล้วบางทีก็เป็นผู้รากมากดี บางทีก็เครื่องบินตกนะ เครื่องบินตก ก็นั่งเครื่องบินว่าปลอดภัยสูงสุดเอาเครื่องบินตก ตกตรงไหน ตกตอนนะ ตกตอนรันเวย์ตอนลง อ้าวตายอีกเอา บางคนก็เรือร่มตาย เอออยู่เมืองไทยอยู่ต่างประเทศ ก็มาตายในต่างประเทศอื่นๆอีกเยอะแยะไปหมด ลงเรือสำราญว่าปลอดภัยเอาเรือสำราญกลายเป็นเรือโศกนาฏกรรมไป เมื่อเดือนที่แล้ว อาจารย์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วยทันตแพทย์หญิง แต่งงานกันใหม่ๆไปฮันนีมูนที่แกรนด์แคนยอน รัฐอาริโซนาประเทศสหรัฐอเมริกา อ้าว กำลัง กินลมชมวิวอยู่ฟ้าผ่าตาย โธ่ชีวิต กำลังจะมีความสุขไปอนาคตของครอบครัว ประเทศชาติ ต้องมาตาย และไม่ได้ตายในที่ที่ตนเองมุ่งหวัง เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ขอให้พวกเราได้เจริญมรณานุสติเอาไว้ ว่าสถานที่ตายนะเราก็ไม่รู้สุดท้ายยังไม่ตายไม่รู้จะไปเกิดที่ไหน ต้องประคองจิต ให้ผ่องใสในบุญกุศลตลอดเวลา ก่อนหลับ ให้นับบุญ ทำบุญอะไรบ้าง พอลืมตาตื่นชื่นใจว่าเรายังมีบุญ วันทั้งวันก็เพียรหมั่นทำบุญ เมื่อชีพเราจะดับ เราจะเมื่อชีพเราดับจะได้ รับผลบุญคือประคองจิตให้ดี เพราะบุญเท่านั้นที่จะตามติดเราไป บุญเป็นเงาเฝ้าตามติด บุญเป็นมิตรในทุกที่คอยช่วยเหลือเอื้ออารี ห่างราคีปลอดโพยภัย บุญพิทักษ์บุญรักษาบุญนำพาพบสุขใส แม้ชีพลับดับล่วงไปบุญส่งให้สู่แดนสุขาวดี